อ่าหุ่นเหรอคะหุ่นดีมากใช่ไหมคะแล้วก็หน้าดีไหมคะหน้าก็ดีหุ่นก็ดีนะคะ คืออย่างที่บอกคือถ้าอยากดูแลรักษาหุ่นแล้วก็หน้าให้ดีอ่ะมันมันต้องสองอย่างสำหรับเจนนี่นะคือมันต้องข้างในและข้างนอก คือเรารู้สึกว่าข้างนอกปุ๊บเราออกกำลังกาย อะไรนู่นนี่ปุ๊บข้างในเรากินอะไรให้มันดีๆ แต่เจนนี่มีความรู้สึกว่ามันยังมันไม่พอเพียงอ่ะด้วยอายุอายุแล้ว ทุกคนถ้าอายุเยอะขึ้นอ่ะแค่กินอาหารดีๆ ไม่พอเราต้องได้รับอะไรตัวช่วยที่มันแบบดีด้วยวิตามินต่างๆอะไรอย่างเงี้ยเราต้อง เขาเรียกว่าอะไร boost ตัวเองอยู่ตลอด boost ตัวเองอยู่ตลอด boost ตัวเองไหนมาที่นี่ได้เลยค่ะ วิตามินมีแบบทุกแบบนอกจากตับแล้วก็จะมีวิตามินต่างๆ ที่ boost พลังเราในเรื่องอื่น ๆด้วย รวมถึงถ้าใครอยากผ่อนคลายก็ มานวดหน่อยเจนนี่ออกกำลังกายให้หุ่นดีแล้วมันเมื่อยก็มานวดมาทำสปาอะไรที่นี่ได้เลยค่ะ
ปกติออกกำลังกายยังไงคะ
ปกติออกออกกำลังกายยังไงเหรอคะเจนนี่ก็จะเหมือนเล่นไพ่ค่ะแม่หาก็จะแบบแบบล้อเล่นไม่ใช่ออกกำลังกายคือเจนนี่จะเอ่อเน้น weight training weight training สัปดาห์ละสี่ครั้งค่ะ ซึ่ง weight training จะเป็นการออกกำลังกายเพื่อให้เอ่อกล้ามเนื้อให้ body มันกระชับให้มัน firm อะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนนี้ก็จะมีเสริมเป็นการ cardio เร่งเผาผลาญด้วยเพราะด้วยความที่อายุพอมันเริ่มเยอะปุ๊บการเผาผลาญต่างๆ มันก็เริ่มเริ่มลดลงแล้วก็เสริมไปด้วยก็คือพูดง่ายๆสรุปคือเข้าฟิตเนส อย่างน้อยสัปดาห์ละสี่ครั้งค่ะสี่วัน